คนพิมพ์คำว่าสาธุขึ้นมาพร้อมกันครับให้ทุกคนพิมพ์คำว่าสาธุขึ้นมาพร้อมกันเลยครับ ให้ทุกคนพิมพ์คำว่าสาธุขึ้นมาพร้อมกันเลยนะครับ ตาจ๋ายายจ๋านะครับข้าพเจ้าอาจารย์ศักดิ์เลขหมดนี้นะครับจะมาหยิบเลขธูป จะมาหยิบปิงปองนะครับของหวยรัฐบาลไทยนะครับประจำวันที่1 กันยา 2566 นะครับงวดที่แล้วนะครับศาลตายายนะครับให้เลขปลายประทัดนะครับให้เข้า782เลขปิงปองให้เข้า76นะครับนะหลายคนก็ได้หลายคนก็ไม่ได้นะครับขอให้ศาลตายายนะครับงวดวันที่1 กันยานี้ขอให้ศาลตายายนะครับดลจิตดลใจนะครับนะให้เลขนะครับปิงปองนะครับออกรางวัลเลขท้าย2ตัวและ3ตัวนะครับในงวดนี้ด้วยเทอญสาธุสาธุสาธุนะครับเขาจะได้หมดหนี้หมดสินนะครับมากราบศาลตายายนะครับที่หลักกิโลเฮี้ยนนะครับตรงนี้นะครับให้ขอศาลตายายนะครับเบิกโชคเบิกลาภให้กับคนที่ดูไลฟ์สดในวันนี้ด้วยเทอญสาธุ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  ใครกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ขอให้ถูกหวยใครกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ขอให้ร่ำรวยใครกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ขอให้หมดหนี้ครับ04ครับทุกคน04นะครับ04